สถานการณ์รัฐบาลตระกูลชิน รัฐบาลตระกูลชินอยู่ในสถานการณ์ที่ตกต่ำ มีความนิยมที่แตกต่างกับกองทัพอย่างชัดเจน เนื่องจากไม่สามารถเอาชนะกองทัพได้ จึงพยายามทำลายและดิสเครดิตทหาร แผนแรกคือการสร้างไมตรีกับกองทัพแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ทำให้ความขัดแย้งทวีความรุนแรงขึ้น แผนการและความขัดแย้ง รัฐบาลมีแผนที่จะลดบทบาทความขัดแย้งกับกองทัพแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นสงครามความขัดแย้ง ส่งภูมิควยเป็นตัวแทนในการขัดขวางการทำงานของกองทัพ เงินทุนถูกใช้สนับสนุนการโจมตีและดิสเครดิตรัฐบาล โดยเฉพาะต่อลุงตู่และแม่ทัพภาคหนึ่ง การเลือกเกมทางการเมือง ตระกูลชินเลือกที่จะเดินเกมนี้เพราะเชื่อว่าประชาชนรากหญ้ายังสนับสนุนพวกเขา ขณะเดียวกันตระกูลฮุนในเขมรกำลังเผชิญวิกฤต จากการขาดแคลนอาหารและการปิดด่านชายแดน สถานการณ์ของฮุนเซน ฮุนเซนมีอาการป่วยและอาจเผชิญอันตรายหากออกจากเซฟเฮาส์ ทหารเขมรรอบสองเตรียมเคลื่อนกำลังพลแต่มีความเสี่ยงที่จะอดตายก่อนเปิดแนวรบ สรุปสุดท้าย สถานการณ์ทั้งสองตระกูล ชินและฮุนกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต และดูเหมือนว่าจะไม่รอดจากปัญหาที่เกิดขึ้น ผู้เขียน เดชานฤนาถวันที่ 18 สิงหาคม 689.44